พร้อม
ไม่ไม่รู้รู้รู้แต่อย่า
三二一开始
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
นะ
โอ
这个
้
OK
อันนี้คือเขากะเอาจริงนะเนี่ยเขาไม่ให้เราชนะเลยเนี่ย
倒数三十秒三十วิ
บอกได้คำเดียวโอ้โห โอ้โห
เขา เขาไม่ให้เราผุดเราเกิดเลยอะ
好ยี่สิบวินะครับผม二十秒倒数
ตอบได้ก็คือตอบได้โอ้แน่แน่เห็นอยู่นะว่าเปิดตาน่ะตาอู
เฮ้ย
ที่มองจากข้างหลังพี่ก็เห็นนะ
อีกสิบห้าวิ十五秒
เฮ้ย
อุ้ย
ผมว่าผมว่ารอบ
好有
ตาอูตาอู
นี้
好有
พี่เห็นตาอูตาอูไม่เอา
好，最后十秒，
ตาอูแน่
十
แน่
九画好了
อันแน่
OK，
อันแน่
可以，他已经画好了，OK，พร้อมครับ
โอเค
พร้อม
อ่ะไป
มันคืออะไร
สิบ
บ้านทรงไทย สิบ
เก้า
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 บ้านเรือนไทย แปด
แปดวัด
แปด
วัด เจ็ด วัด
ดูเฉลยครับดู
วัด อ่
วัด
เฉลย
า
看一下揭晓
อ่า
เฉลยคือ เฉลยครับเฉลย
อ่า
เฮ้ย
วัดถูกต้องครับวัดถูกต้อง
แล้วแล้ว แล้ว แล้วแล้วเมื่อกี้ผู้หญิงของเราอ่ะ
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวแล้วต้องต้องต้องตอบไหมว่าวัดอะไร
ไม่รู้เหมือนกัน
เออวัดอะไร
ไม่เขาเขาแค่วัดเฉย
พี่
วัดวัดเขาชัดเจน
วัดพอ
ๆวัด
วัดอะไร ไม่รู้เหมือนกัน
วัดวัดอะไร
ยากแล้ววัดเฉย
เอาวัดเฉยๆวัดเฉยๆ
วัด วัดอรุณ
ๆอ่ะ ต่อเลยครับผมแจมฟิล์มครับแจมฟิล์มเชิญเลยครับ
โอ้โห
ยากแล้วพี่
แทมแทม
มันโกงเราอ่ะ ของเราของเราเขาก็ว่าถูกนะว่าผู้หญิงอ่ะ
เออ
แทมแทมต่อเลยครับ
อ่า